สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงข่าวลือข่าวลวงนะครับ ที่มาที่ไปของข่าวแต่ละข่าวนะครับ ใน Genshin Impact นะครับเวอร์ชั่นต่อจากนี้ว่าจะมีอะไรอัปเดตและมีอะไรมาบ้างนะครับ เริ่มจากอันดับแรกเลยคือตัวละครที่ได้รับการเปิดเผยมาแล้วนะครับว่าเมืองฟอนเทนจะมีตัวละครตัวไหนที่เล่นได้บ้างเนาะตอนนี้ก็ส่วนใหญ่ก็ได้รับการเปิดเผยมาแทบจะหมดแล้วนะครับ แล้วก็รอคิวที่จะมาอยู่ก็คือ 1 คือชิโอรินะครับ2คือฮาร์ลีควินนะครับ3คอลินและ 4 คือซิกวิน พวกนี้เป็นตัวละครที่เราเห็นได้ในเนื้อเรื่องอยู่แล้วนะครับ และได้รับการยืนยันว่าเดี๋ยวจะมาให้เล่นนะครับในเวอร์ชัน4 นี้แน่นะครับ และยังมีตัวละครที่ถูกกล่าวถึงใน quest นะครับคราวก่อนอย่างเอมิเลียหรือตัวทำน้ำหอมนะครับเป็นเจ้าของร้านน้ำหอมไม่ใช่ตัวทำน้ำหอม เป็นเจ้าของร้านน้ำหอมนะครับเอมิเลีย แล้วก็มี ข่าวก่อนหน้านี้ก็คือมัมมี่เกิลนะครับมัมมี่เกิลแล้วก็มีนาซีเกิลนะครับน้องเอ็มน้องเอ็มนาซีเกิลนะครับน้องเอ็มเนี่ยตอนแรกว่าคาดว่าเป็นตัวฟอนเทนอะไรอย่างนี้ แต่ว่าตอนหลังเขาบอกว่าโมเดล vision อ่ะมันเป็นมอนโดอะไรเงี้ยแต่เราต้องรอดูว่าจริงๆแล้วนาซีเกิลเป็นตัวแบบไหนกันแน่นะครับ แล้วก็มีแวมไพร์บอยนะครับหรือดาเลียนะครับ อันเนี้ยเขาบอกว่าเป็นตัวมอนโดเนาะโดยที่ตัวละครชิโอริจะมาในเวอร์ชัน 4.5 นะครับ โดยที่ไม่มีตัวละคร 4 ดาวตัวใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีแค่ชิโอริมาตัวเดียวโดดๆเนาะตอนแรกเราคิดว่าวินบลูมเนี่ยเวอร์ชัน 4.5 มันเป็นวินบลูมนะครับ แล้วก็ว่าตัวละครอย่างแวมไพร์บอยนะครับหรือว่าบางทีนาซีเกอร์อะไรเงี้ยอาจจะมาด้วย แต่ปรากฏว่าไม่มีตัวละครสี่ดาวมานะครับ มาแต่หอกที่เป็นหอกเกี่ยวกับเมืองซูเมนเป็นหอกซูเมนด้วยโผล่มาหนึ่งอันนะครับ ก็เลยแม่มัมมี่เกอร์ก็ไม่มานะครับ มาแต่ชิโอริเดี่ยวๆนะในวินบลูมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องไป speculate นะครับ หาจากในเวอร์ชั่นต่อไปเนาะเวอร์ชัน 4.6 นะครับ4.6 จะเป็น Harley Quinn นะครับ เนื้อเรื่องก็จะเป็น บทของฟาตุยนะครับแล้วก็จะมี Weekly Boss ตัวใหม่นะครับ ซึ่งมีการ spoil ว่ามี Weekly Boss ตัวใหม่ ก็อาจจะเป็นตัวของ Harley Quinn เอง เพราะว่า ทุกเวอร์ชันนะครับจะมี Weekly Boss ที่เป็นฟาตุยอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวอร์ชันนี้ก็เราคิดว่าน่าจะมีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ฮาร์ลีควินยังไม่ได้แสดงบทร้ายเลยนะยังไม่ได้ทำตัวร้ายเลยนะครับ เราอาจจะได้ ต้องรวมพลังกันฆ่าฮาร์ลีควินทิ้งใน เวอร์ชัน 4.6 นี้นะซึ่งแน่นอนว่าเวอร์ชัน 4.6 เนี่ยจะต้องมีละเพราะว่าไม่มีตัว 4 ดาวมา 1 เวอร์ชันนะครับเพราะฉะนั้นเวอร์ชันนี้ยังไงก็ต้องมีตัว 4 ดาวมาแน่ๆ 1 ตัวนะ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวไหนนะครับ มัมมี่เกิร์ลนาซีเกิร์ลหรือว่าแวมไพร์บอยไม่รู้ว่าตัวไหนจะมาแต่ว่าเหตุการณ์เนี่ยมันจะเกิดขึ้นที่ท่าเรือนะครับเพราะฉะนั้นก็รอคอยดูเนาะเวอร์ชั่น 4.7 นะครับ 4.7 เนี่ยจะเป็นตัวของคอลินกับซิกวินมาด้วยกันนะครับตอนแรกเนี่ยซิกวินเนี่ยถูกมองว่าเป็นตัวละคร4ดาวนะครับเป็นธนูน้ำ4ดาวแต่ว่าตอนหลังเนี่ยก็มีคนให้ข้อมูลบอกว่ามันเป็นตัว5ดาวนะด้วยความสามารถที่โกงเนี่ยก็รู้สึกว่ามีการปรับให้เป็นตัว5ดาวจะมีตัว5ดาวชนกัน2ตัวนะครับถ้าซิกวินเป็นตัว5ดาวจริงก็จะมีคอลินกับซิกวินชนกันนะครับแล้วก็อาจจะมีตัว4ดาวอีก1ตัวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นเวอร์ชั่นที่มีตัวละคร ตัวใหม่ให้เล่นเนี่ย3ตัวเลยนะ3ตัวเลยแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเป็นตัวไหนนะครับระหว่าง นาซีเกอร์หรือแวมไพร์บอยนะครับแต่ถ้าหากว่าซิกวินเป็นตัว4ดาวนะถ้าซิกวินเป็นตัว4ดาวก็อาจจะมีแค่2ตัวนะครับก็คือคอลินกับซิกวินไปเลยหน้านี้เราก็รอคอยดูแล้วกันนะครับส่วนเวอร์ชัน 4.8 นะ 4.8 จะเป็นเกาะแอปเปิลนะครับส่วนใหญ่ก็คือ 4.8 มันจะเป็นปิดเวอร์ชันด้วยเกาะแอปเปิลของอลิสอยู่แล้วนะครับก็คือมีดินแดนโผล่มาปุ๊บแล้วต้องรีบฟาร์ม ภายใน patch นี้ก่อนที่มันจะโดนลบนะครับสภาพก็จะเป็นแบบนี้ทุกรอบเนาะตัวละครตัวใหม่ที่จะโผล่มาในเวอร์ชันนี้ก็จะเป็นเอมิเลียนะครับหรือว่าน้องน้ำหอมนั่นแหละนะครับตัวนี้จะเป็นธาตุพืชนะครับเป็นตัว mage ธาตุพืชนะเท่าที่เรารู้นะครับแล้วก็แน่นอนว่าจะต้องมีตัวสีดาวโผล่มาด้วยนะครับก็จะเป็นโอกาสสุดท้ายนะครับของตัวสีดาวที่เหลือนะครับก็ด้วยความที่เป็นเกาะแอปเปิลก็อาจจะเป็นแวมไพร์บอยไหมอันนี้เราก็ต้องรอดูแล้วกันทุกคนรอดูแล้วกันคือมันจะต้องมีตัวสีดาวโผล่มาอีก1ตัวนะครับเพราะฉะนั้นจากจำนวนตัวสีดาวที่เราพูดไว้นะครับจากจำนวนตัวที่เราเกริ่นไว้ในตอนแรกว่าเป็นตัวที่เขาคาดเดาว่าจะเข้ามาในเวอร์ชัน4เนี่ยเราก็จะต้องไปวัดกันที่เวอร์ชัน 4.7 นะครับถ้าเวอร์ชัน 4.7 เนี่ยตัวละครมาครบ3ตัวนะครับก็เท่ากับว่าตัวละครที่เราพูดไปเนี่ยก็จะได้เล่นครบนะครับแต่ถ้าหากว่ามันมาได้แค่2ตัวนะครับเช่นมาแค่คอลินดากับซิกวิน2ตัวแล้วไม่มีตัวสีดาวเพิ่มมาอีก1ตัว เท่ากับว่าใน list รายการที่เราพูดมาข้างต้นจะต้องมีคนหนึ่งที่ไม่ได้ไปต่อนะก็จะมีคนหนึ่งที่ไม่ได้ไปต่ออ่ะทีนี้เรามาพูดถึงความสามารถของตัวละครนะครับอันเนี้ยก็จะมีข่าวลือที่ตีกันอยู่นะครับพี่บอกเลยว่ามีการตีกันระหว่าง leaker ดัง2เจ้านะครับเราจะใช้คำว่า leaker 1กับ leaker 2แล้วกันนะโดยที่ leaker 1เนี่ยเขาให้ความเห็นว่า ฮาร์ลีควินเป็นตัว DPS นะครับ ด้วยการที่ตัว leaker 2เนี่ยเขาเคยพูดว่า Harley Quinn is Neuvillette level brain brain dead นะครับ brain dead ก็คือแบบสมองตาย overload DPS นะครับ หมายความว่า Harley Quinn เนี่ยเล่นง่ายโดยใช้ Overload เป็นหลักนะครับ เล่นง่ายเหมือน Neuvillette เลย เล่นง่ายเหมือนเราเล่น Neuvillette เลยนะครับทำให้มีหลายคนเข้าใจผิดนะครับว่า อ๋อ ฮาร์ลีควินเนี่ยเป็นตัวที่มีสเกลเหมือนกับนิววิลเลตอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พอมันแปลผิดต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆนะครับ คนไทยก็เป็นคนขี้ก๊อปก็ไปก๊อปคอนเทนต์ต่างชาติมา แล้วก็รีบเอามาเผยแพร่นะครับ ก็แบบเป็นเด๊ะๆเลยต่างชาติพิมพ์อะไรมาก็เอามาเผยแพร่ตลอดนะครับ สภาพก็จะเหมือนกับตอนที่เดย่าเป็น DPS นั่นแหละนะ มันตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นฮาร์ลีควินเป็น DPS นะครับ แล้วก็สเกลแรงเท่ากับนิววิลเลตอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นความคาดเคลื่อนนะครับ เป็นความคาดเคลื่อนจากต้นฉบับจริงนะพี่บอกเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยตัว leaker 2เนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะให้ข้อมูลที่ค่อนข้างแม่นนะครับ แต่สไตล์เขาก็จะประมาณแบบว่า อยู่ๆก็มาโพสต์ว่าสกิล E ทำ damage ไปที่ monster อะไรอย่างเงี้ย แล้วคนก็จะบอกว่า ฮะ นี่คือ leak เหรอ นี่คือ leak แล้วเหรอ สกิล E ทำ damage ไปที่ monster เพื่ออะไรประโยชน์ตรงไหนทำไมไม่บอกว่าสกิล E มันทำอะไรได้ แล้วมันจะมีประโยชน์ยังไงไม่บอกสกิล E ทำ damage ไปที่ monster อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เนี่ยพอเรามารวมๆข้อมูลของเขามันเข้าด้วยกัน เราก็จะรู้ว่า อ๋อ จริงๆแล้วความสามารถของตัวละครตัวนี้ก็จะได้ประมาณแบบไหนอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่ามันก็จะมี leaker ตีกันอยู่ 2 เจ้าทุกคน เจ้าหนึ่งเนี่ยก็คือเปิดมาเลยว่า ฮาร์ลีควินเป็น DPS on field นะครับ เป็น DPS on field แน่ๆนะครับ เป็น DPS แน่ๆ ส่วนอีกเจ้าหนึ่งนะครับ เขาก็จะบอกว่าตัว Harley Quinn เนี่ยเป็นตัวที่ใช้ combo Overload นี่แหละนะครับ เป็น Overload นี่แหละ แต่เป็น Overload แบบพิเศษนะครับ คล้ายๆกับนี่หลูที่ทำให้ Beautiful Call มันโหดกว่าไอ้งอกเงยนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน ตัว Harley Quinn จะเป็นตัวที่เล่นง่ายๆ แล้วทำให้ Overload เป็น damage ที่พิเศษออกไปอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนข่าวลือเกี่ยวกับตัวละครที่เหลือก็จะมีคอลินนะครับ คอลินเนี่ยเป็นตัวที่มีหน้าที่สำหรับการแปะไฟฟ้านะครับ เป็น off field player อยู่แล้วนะครับ ก็คือเป็น sup แปะไฟฟ้านะครับแต่ไม่รู้ว่า มี DPS ไหม อันนี้ยังไม่รู้ต้องรอดูก่อนนะครับ ส่วนตัวซิกวินนะครับซิกวินจะเป็นตัวที่ ใช้ธนูน้ำนะครับ โจมตีระยะไกลนะครับ มีความเด่นในเรื่องของปฏิกิริยาช็อตไฟฟ้านะครับ อันนี้เท่าที่ เรารู้มาก็จะประมาณแบบนี้นะครับส่วนตัวของเอมิเลียนะครับเอมิเลียจะเป็นตัวพืชนะครับเป็นตัว mage นะครับและมีความเด่นในเรื่องของการ buff การอัพชำนาญธาตุนะครับและอาจจะเก่งในเรื่องของปฏิกิริยาไฟเผาไหม้นะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนของข่าวลือตัวละครเนาะ สังเกตว่าส่วนใหญ่จะเป็นการเน้นแบบปฏิกิริยานะ เป็นการเน้นแบบปฏิกิริยาซะส่วนใหญ่ส่วนเวอร์ชัน 4.5 นะครับที่กำลังจะมานะเราก็ รู้อยู่แล้ว 4.5 นะครับเวอร์ชัน .5 มันจะเป็นเทศกาลวินบลูมนะครับซึ่งเราน่าจะได้เจอวาลก้านะครับคราวนี้เราน่าจะได้เจอวาลก้าตามเนื้อเรื่องคราวก่อนนะครับคราวก่อนเขาบอกว่าเดี๋ยววาลก้าจะโผล่มานะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะได้เห็นโมเดลของวาลก้าในเนื้อเรื่อง 4.5 นี้นะอันนี้ก็จับตาดูนะครับจับตาดูอาจจะมีความว้าวในส่วนของเนื้อเรื่องก็ได้นะครับเวอร์ชัน 4.5 จะไม่แห้งแล้งเหมือนกับที่ใครหลายๆคนพูดไว้ก็ได้นะอาจจะมีความว้าวในส่วนของเนื้อเรื่องก็ได้ 4.8 แน่นอนว่าจะเป็นเกาะ Apple นะครับ ก็จะมีเนื้อเรื่องน้องคลีนะครับกับผองเพื่อนแน่นอนนะครับและคราวนี้นะครับจะมาพร้อมกับ skin อาเบโดซูโครสและเอมเบิลนะครับคราวนี้เราน่าจะได้เล่นเนื้อเรื่องของตัวละครแน่นอนว่าอาเบโดก็ต้องมากับน้องคลีอยู่แล้วนะครับแต่ว่ารอบนี้จะมีซูโครสกับเอมเบอร์โผล่มาด้วยแน่นอนไหมเพราะมันมี skin ใหม่นะครับก็อาจจะได้เห็นนะครับส่วนแผนที่ตัวของเกาะแอปเปิลคราวนี้ก็จะเป็นแผนที่เมืองบาดาลใต้น้ำตามสไตล์คอนเซปต์ของฟอนเทนนะครับก็ลองรอดูนะครับว่าจะเป็นแบบไหนกันแน่นะ map ใหม่นะครับล่าสุดก็คือหมู่บ้านชาเปิดมาแล้วเนาะก็จะเหลือตรงนี้นะครับอันนี้จะเปิดในเวอร์ชั่น 4.6 ก็คือ ท่าเรือเบด้านะครับท่าเรือเบด้า จะอยู่ตรงนี้นะครับเบดะหรือเบด้าอะไรสักอย่างนี่แหละเป็นท่าเรือของซูเมนนะครับก็จะเป็นแบบครึ่งนี้นะครับเราจะเห็นตรงนี้มันจะเป็น เขาเรียกว่าทะเลสูงเนาะตัดลงมาตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นทะเลต่ำนะครับแล้วตรงนี้จะเป็นท่าเรือของซูเมนนะครับ ส่วนของทะเลทรายตรงเนี้ย ตรงนี้จะเป็นโซนต่อเนื่องจาก ที่เราเคยเล่นก็คือจะเป็น ฝั่งของสนามรบนะครับที่ตัวของแคนเรียมันเคยสู้กันกับพวกปีศาจนะครับจำได้ว่าตรงนี้คือทุ่งทูกินี่นะทุกคนแล้วตรงเนี้ยก็จะเป็นลานเขาเรียกว่าลานสงครามนะครับก็จะเป็นตรงนี้ที่เขาสู้กัน แน่นอนว่า 4.6 จะต้องมีตัวละคร4ดาวเข้ามาอย่างน้อย1ตัวนะครับ ถ้าสมมุติว่าค้างคาวบอยอยู่มอนโด โอกาสที่จะเป็นไปได้เนี่ย ตอนแรกเราก็คิดว่าอาจจะเป็นนาซีเกิลนะครับเป็นน้องนาซี ถ้าน้องนาซี มาเนี่ย แล้วก็อยู่ใน quest ของตัว ฮาร์ลีควินนะครับเพราะว่าตัวท่าเรือเบด้าตรงเนี้ย ก็อาจจะมี Weekly Boss ตัวใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งก็คือตัวของฮาร์ลีควินนะ อันนี้เราก็เดากันเพราะว่ามันก็จะมี Weekly Boss ที่เป็น Harbinger มาในทุกเวอร์ชันเนาะเวอร์ชันนี้ก็คงจะต้องมีเพิ่มมาอีกหนึ่งตัว ซึ่งก็คือฮาร์ลีควินนี่แหละ เพราะว่า 4.6 ฮาร์ลีควินมันก็จะเข้าด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีเนื้อเรื่องของฮาร์ลีควินนะครับเราก็คิดว่าก็จะมี Weekly Boss เป็นฮาร์ลีควินแล้วก็จะมีดัน flag ใหม่นะครับก็จะมี flag ใหม่ก็จะโผล่มาใน map นี้แหละนะครับ ดัน flag ใหม่ก็อยู่ใน map นี้แหละ ทีเนี้ยไอตัว 4 ดาวที่จะมากับฮาร์ลีควินตอนแรกเราก็คิดว่าเอ๊ะเขาคงจะเป็นนาซีเกิร์แต่ว่า ตัวโมเดลเนี่ย ตัวอัปเดตล่าสุดอ่ะเขาก็บอกว่ามันเห็น vision แล้ว vision มันเป็น vision มอนโดว่ะสงสัยนาซีเกอร์จะเป็นตัวละครมอนโดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันไม่ใช่นาซีเกอร์ก็จะเป็นได้อีกอย่างหนึ่งก็คือมัมมี่เกอร์จริงๆอ่ะพี่คิดว่ามัมมี่เกอร์อาจจะออกมาใน map นี้นะครับ แต่ว่าตัว map ที่ปล่อยออกมาก่อนดันไม่ใช่ตรงนี้ตอนแรกเราคิดว่าตรงนี้จะปล่อยมาก่อนตั้งแต่อันแรกละ เขาดันมาปล่อยตรงนี้ก่อนนะครับแล้วตรงนี้มันเก็บไว้ทีนี้เนี่ยถ้าตรงนี้โผล่มานะครับ อาจจะเป็นมัมมี่เกิร์ลเพราะว่าได้ยินว่ามันจะเป็นใต้ดินด้วยนะครับพอมันเป็นใต้ดินอ่ะเราก็คิดว่ามัมมี่เขาคงจะอยู่ตรงนี้เป็นสุสานมัมมี่อะไรเงี้ย แต่ว่าพอมันเปิดฝั่งนี้ก่อนเราก็ไม่รู้นะบางทีก็อาจจะเป็นมัมมี่เกิร์ลมากับ ฮาร์ลีควินเลยก็ได้นะครับ ส่วนตัวของ ทะเลทรายส่วนที่ต่อออกมานะครับที่เราคิดว่าจะเป็นส่วนที่เป็นโซน ใต้ดินนะครับโซนที่จะเป็นโซนเกี่ยวกับแคนเรียเกี่ยวกับสงครามตอนทุ่งทูกินี่นะครับตอนที่อัศวินแคนเรียมาต่อสู้กับพวกปีศาจฮอลโลเนี่ย อันเนี้ย ตอนแรกเราก็คิดว่าจะมาในเวอร์ชัน4เหมือนกันนะครับเพราะว่า มันยังไม่มีเนื้อเรื่องของเกี่ยวกับไอบีดเนาะเราคิดว่าเราจะได้เจอเดนสลิปนะครับใน map ตรงนี้แต่ว่าเขาบอกว่าเมืองฟอนเทนไม่มีเนื้อเรื่องของแดนสลิปก็เลยไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วตรงนี้จะเปิดมาในเวอร์ชัน4เลยหรือเปล่านะครับหรือว่าจริงๆแล้วก็อาจจะมาอยู่นะ ก็รอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับแต่ว่าที่แน่ๆคือ 4.6 มาก่อนครึ่งหนึ่งก็คือครึ่งขวานะครับฝั่งท่าเรือเบด้าเนาะ ส่วน artifact ใหม่ที่จะเข้ามานะครับ เราก็จะคิดว่าก็จะเป็นคล้ายๆแบบเนี้ย Paradise Lost นะครับซึ่ง ก็จะมี flag ที่เป็น flag EM เซตหนึ่งนะครับซึ่ง ก็จะเกี่ยวกับปฏิกิริยาธาตุพืชเนาะก็คือ ถ้าใส่ครบ 4 ชิ้นนะครับทำปฏิกิริยาเผาไหม้นะแล้วมันก็จะแรงขึ้นนะครับ มี leak ออกมาว่าจริงๆแล้วออฟมันจะเป็นการเพิ่ม EM นะครับ คล้ายๆกับตัวกริลดิมแบบนี้ทุกคนเวลาโดนเผาไหม้ปุ๊บ จะเพิ่มความชำนาญธาตุให้กับทีมทั้งทีมนะแต่ว่า flag เนี้ยจะเพิ่มให้กับทั้งทีมนะครับ ฟังดูก็ดูโกงมาก มันจะต้องให้ stat ที่ค่อนข้างสูงกว่าตัวของกิลดีมแน่ๆนะครับกิลดีมแน่ๆอันเนี้ยน่าจะได้เป็น flag ที่จะต้องรอฟาร์มกันใหม่ในเวอร์ชัน 4.6 นะเซตหนึ่งนะครับ ส่วนอีกเซตหนึ่งเขาบอกว่าเป็น flag ที่ทำมาเพื่อฮาร์ลีควินอะนะครับซึ่งเขาบอกว่ามันจะเกี่ยวกับ overload พี่ก็ว่าคงจะประมาณแบบนี้หรือเปล่าก็มีความชำนาญธาตุ 80% แล้วก็เพิ่มความเสียหาย overload ขึ้น 40% อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็รอดูนะ รอดูแต่คิดว่าน่าจะเป็นเซตความชำนาญธาตุทั้งคู่นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นพลังโจมตีแล้วไปเพิ่ม overload หรือเปล่า หรืออะไรยังไงก็ รอดูกันอีกทีนึงเนาะ ส่วนเมืองไฟนะครับนัทแลนด์หรือว่าเมืองนาธานนะที่เราจะต้องได้เดินทางต่อไปในช่วงประมาณแบบกลางๆปีเลยนะครับไปปลายค่อนไปข้างหลังนะครับ จะมีตัวละครตัวหนึ่งที่ชื่อว่าบาลังคิวนะครับ อันนี้บาลังคิวเนี่ยโผล่มาใน div ของนิวเวลเลตนะครับ เป็นคนที่ออกมาพูดใน div นิวเวลเลตว่าพวกเขาจะกลับมาเพื่อแก้แค้นสวรรค์อะไรประมาณแบบเนี้ยนะครับกลับมาจากความตายอะไรเงี้ย แล้วความอธิบายนะครับในตัวของ บาลังคิวเองก็จะบอกว่าเป็นผู้ที่ฟื้นคืนชีพจากเถ้าถ่านนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าตัวบาลังคิวตัวเนี้ยจะเป็นตัวละครที่เก่งที่สุดเป็น DPS ที่เก่งที่สุดในเมืองไฟนะ อันนี้ก็เป็นข่าวลือมานะครับว่าเป็นตัวละครที่เล่นได้จริงๆ และเป็นตัวละครที่เก่งที่สุดในเมืองไฟด้วยนะครับเพราะดูชื่อนี่เป็นชื่อเทพนะบาลังคิวนี่เป็นชื่อเทพนะครับเพราะฉะนั้นต้องรอดูเป็นชื่อเทพของชาวมายันอ่ะส่วนตัวของเทพนะครับหรือว่าไพโรอาคอนประจำเมืองไฟนะครับก็จะมีเขาเรียกว่า fan art หลุดออกมานะหลายคนก็แชร์กันนะครับบอกว่าเป็น เรียกว่าเป็น artwork นะครับแต่จริงๆตัวนี้มันไม่ใช่ artwork นะครับมันเป็น fan art ที่หลุดออกมาโดยหน้าตาเหมือนกับลีนะนะครับใน Sky Galaxy อะไรสักอย่างนะก็คล้ายๆกับลีนะทีนี้เนี่ยตัวนี้มันมาจากไหนมันมาจาก leaker คนหนึ่งนะครับซึ่งจะเป็นคนคอยปล่อยข้อมูลเกี่ยวกับดีไซน์ตัวละครเนี่ยเขาก็บอกมาว่าตัวของไพโรอาคอนจะหน้าตาคล้ายๆกับจีนผิวสีคล้ำและผมสีแดงตาสีแดงนะครับใส่ชุดคล้ายๆกับชุด คาร์นิวัลในบราซิลอะไรประมาณแบบนี้นะทีนี้เนี่ยมันก็เลยมีตัวของ leaker เจ้าหนึ่งทุกคนมันนั่งวาด fan art พี่จะให้ดูมาไล่ไปทีละข้อนะหน้าตาเหมือนกับจีนนี่ก็คือจีนนะทุกคนดูนะนี่คือจีนแล้วผมสีแดงเห็นไหมผมสีแดง เสร็จแล้วก็ผิวคล้ำผิวคล้ำแล้วก็เปลี่ยนสีชุดหน่อยให้มันดูเป็นธีมเมืองไฟใส่สีแดงสีขาวเข้าไปนะครับแล้วก็คล้ายๆกับเป็น carnival ใช่ไหมก็ต้องมีขนนกแปะติดหัวปุ๊บใส่เข้าไปใส่ของประดับลงไปที่หัวหน่อยปั๊บก็เลยออกมาเป็นแบบนี้นะครับก็เลยได้ fan art Pyro Archon ที่หน้าตาแบบนี้ขึ้นมาสังเกตว่าตัว fan art ไม่ว่าจะเป็นใครทำก็ตามเนี่ยคนที่แบบ speculate นะครับ ตัวของ Pyro Archon เนี่ยทรงผมจะข้างหน้าจะเป็นแบบนี้ก็คือจะมีการป่ายกันมีผมปลอยผมข้างหน้าป่ายกันไปมาแบบนี้ทุกตัวนะครับทุก leak เลยนะครับ เพราะว่ามาจากอะไรก็เพราะมาจากตรงนี้แหละที่เขาบอกว่ามันหน้าตามันคล้ายกับจีนนะครับซึ่งตัว leak ล่าสุดที่มาจากตัว leaker เขาเองเขาวาดเองเนี่ยสังเกตว่าผมก็จะเป็นแบบนี้เลยผมจีนนี่แหละแล้วก็มีปอยออกมาแล้วก็ปอยงองอเนี่ย ถ้าถามว่ามาจากไหนมันก็คือมาจากจีนนี่แหละเขาก๊อปจีนมานะครับแล้วก็ leaker คนที่เขาเป็นคนบอก concept art มาเขาก็บอกว่าโอ้ยเหมือนเลยให้คะแนนเต็ม10อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งไอ้แบบเนี้ยมันเคยมามีมาแล้วมาก่อนแล้วนะครับแล้วก็พอตัวละครมาจริงอ่ะแม่งคนละโยชน์เลย <laughs> ไปคนละโยชน์เลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็ ถ้าใครเห็นก็คือรูป Pyro Archon มาจากไหนก็คือมาจากนี่แหละนะครับก็คือจีนที่ผมแดงแล้วก็ตัวดำนะครับแล้วก็ใส่ขนนกแปะหัวนะครับมันก็เลยออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะ อ่ะแต่ถ้าจริงๆเราดูจาก concept Pyro Archon นะครับ เรารู้อยู่แล้วว่าถ้าผมแดงแล้วก็ผิวดำแสดงว่าเป็นชาวมุลาตันอยู่แล้วนะครับเราก็มีรูปชาวมุลาตันอยู่นะครับก็คืออย่างรูปนี้ก็คือเวเนซ่านะครับอันนี้ก็คือเวเนซ่าผู้เป็นฮีโร่ของเมืองมอนโดนะอันนี้ก็เป็นชาวมุลาตันนะครับเพราะฉะนั้นหน้าตาก็จะประมาณแบบเนี้ยคล้ายกับจีนไหมก็คล้ายนะก็คล้ายกับจีนนะเพราะฉะนั้น Pyro Archon ก็จะหน้าตาประมาณทรงนี้ครับทุกคนครับผิวคล้ำๆหน่อยแล้วก็ผมแดงหัวแดงตาแดงอะไรแบบนี้นะครับ แต่ทีนี้ชุดที่เขาใส่อันเนี้ยมันเป็นชุดนักสู้เมืองมอนโดเนาะทีเนี้ยมันต้องเป็นชุดชนเผ่าหน่อยให้ดูเป็นชนเผ่าเป็นหัวหน้าเผ่าหน่อยจากคำบอกเล่าเขาบอกว่าเป็นชุดแบบคล้ายๆกับชุด carnival นะครับของบราซิลใช่ไหมเราก็ใส่ขนนกเยอะๆเข้าไปแบบนี้ หัวหน้าเผ่านะครับก็จะประมาณแบบนี้เพราะฉะนั้นตัวของ Pyro Archon ตัวจริงอาจจะออกมาหน้าตาประมาณแบบนี้นะเป็นหัวหน้าเผ่านะครับ เทพแห่งการต่อสู้แต่จริงๆแล้วคือมันต้องเป็นตัว support อะเพราะว่าเป็นตัวเทพส่วนใหญ่มันจะเป็นตัว support นะครับเพราะฉะนั้นหน้าตาเขาก็จะออกมาก็ลองจินตนาการกันเอาดูนะทุกคนนะก็คือเวเนซ่าที่ใส่ชุดหัวหน้าชนเผ่าอะลองจินตนาการกันเอาเองนะครับอ่ะนี่ก็คือรวมมัดรวมข่าวลือนะครับที่มีมาหนาหูในช่วงนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ